อ๋อแล้วมีผู้จัง
หัวปลานวลจันทร์พี่น้องต้มปลา
มือ อืม อืม มื้อหน้าก่อนแม่จังสิเอาเอิ้นมากินข้าว
กินข้าวกับลาบปลา
เออ
อ๋อ
เออ เออ
เบิดและบ่บักซิดา บักซิดาเบิดและบ่ โอ้ย ก็ว่าอยู่อยากกินอยู่เนี่ย
อืมอืมอืม
จ้า
เหนียว แห้ง
แม่เก่งแม่เก่งดิ <laughs> บอกไทยแบบเป็นแม่เก่ง <laughs> แม่เก่งเป็นแม่เก่ง ลาบปลาเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้องข้าติด คนมาขายหมูเอิ้นมากินข้าวเพิ่นแว่มาเพิ่นว่าเฮาจะขายหมู ปักติ้วกินกับ เคยเห็นบ่พี่น้องเห็นปักติ้วกับลาบ ปักติ้วผักหนอก มาแต่สวนแตงไร่
ผักติ้วปลูกไว้
ไปเถอะหนึ่งโอ้ยหัวปลายายสำรวยไม่กินหัวปลาเคยกินลาบอีสานไหมพี่เล็ก พี่เล็กระยองระยองฮีมากินเด้อ มาอุดรมากินลาบอีสานนะคะ เนี่ยปลาขี้ก้างเอ๋ เขาสับสับสับแบบนี้เขาก็ทำลาบได้เหมือนกันนะคะ อร่อยมากเลยเนี่ยข้าวคั่วหัวหอมใส่ ขม ขมอำลำว่ะ ซดน้ำ ซดน้ำโกโก้
เจ้าอะ
มาอีสานจะทำให้กินเด้อคุณน้องเอ๋ย มาทำลาบกิน ลาบปลาตอนเย็นเนาะยายเนาะเอาปลาขึ้นมาลาบเนาะ มันได้เหรอ <laughs> จะกินเนื้อก่อนนะดิ
ต้มปลามันก็แซ่บ
พอเขามาวันที่7ที่8เขาหอด เขาก็จะไปเที่ยวก่อนวันที่8ยังวิ่งตอนบ่ายเขาก็มาหอดนี่เขาก็ไปแค่3-4 ชั่วโมงคนละ ยามแลงเขาก็จะได้ฟักลาบหรอกแม่นบ่ เขาก็ยามแลงเขาดึกๆ
มันเรื่อง
ฟักแล้วก็แล้วเนาะอื่นก็คนละโลด ยามมื้อเช้า
เอาหนังขดด้วยเหรอ
ฮะ เนื้อ เรียกว่าเอาหมูมันบักโจ้ สิเอาเนื้อก็สิเอามาแต่จุบ่ข่อยซื่อๆตัว
ลาบหมู
บักนาวก็เห็นอยู่เฮียนบ้านยายติ๊กเมื่อเขาว่าสิถามลืม ไปเอาพ่อใหญ่ปอ แล้วยายติ๊กบ่อยู่
โอ้
หลายหลาย
หัวปลาแซ่บ
ไม่ได้แล้วสดน้ำ น้ำก็ออกมาหน่อย
จังเหรอ
น้ำ ต้มปลาใส่ผักติ้วผักขามบ่อึดดอกพี่น้องว่าให้ยอดติ้ว
อ่ะครับผม หลายคน
สลัดหั่นไว้ก็กินบ่หมด
แกงกระจับสวน
ลมพัดโกกโกกอยู่ลมหนาวเข้ามา ของเขาเป็นแต่อุ่นใจอุ่นใจข้าวเหนียวดูสิ กินให้หมดเถอะ กินแล้วหลับ แต่คนบุรีรัมย์คนกรุงเทพบอกว่าเอ้ยกินข้าวเหนียวเดี๋ยวง่วงนอนแบบว่า <laughs> เฮ็ดกับข้าวจนหัวฟู มันล่ม
มันนุ่ม
จับจับ โทรศัพท์เครื่องนั้นตกน้ำพี่น้องเอ้ย ใส่โฟนไทย ใหญ่สดใสมัน เต็มคำ
ผมพอดีพอดี
ใหญ่ลี่ เขาฮักเลยวะ หัวงอกหัวฟูไม่ยอมเนาะ ล้างออกง่ายบ่หัวเจ้ามื้อนั้นคือมันเลอะๆลงมา
ไง ไง
ลมพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าจะกินข้าวแซ่บๆกันพี่น้องกดถือโทรศัพท์มือเดียว
จ้ะ
กดไลค์รัวๆนะจ้ามากินข้าวนำกันค่ะ สบายๆบ้านนาพี่น้อง